เหนื่อยมามากพอหรือยัง เหนื่อยใจมามากพอหรือยัง ยอมได้ไหม วางได้ไหม ความเหนื่อยใจจากที่เราดึงรั้งเรื่องราวต่างๆ เพื่อให้มันสำเร็จอย่างที่มันควรจะเป็น ที่สุดมันพาใจเราทุกข์ตกต่ำ แทบเป็นแทบตาย แม่ว่าเราน่าจะพอได้แล้วนะกับความต้องการ ทุกอย่างมันเกิดแต่กรรม บางครั้งมันไม่อาจทำให้เรื่องราวที่ควรจะเป็น เป็นอย่างที่เราหวังได้ การยอมรับความจริงทำให้ใจเราจบได้ไว การยอมรับความจริงทำให้ใจวางเบาและอิสระจากการรอคอย อิสระจากการยึดถือ เหนื่อยเหลือเกินจิตใจดวงนี้ กับการที่ไม่ยอมปลงไม่ได้ ทุกสิ่งมีเวลานะ ทุกสิ่งมีตอนจบ ในความเจ็บปวดในวันนี้ที่เราเจ็บปวดอยู่ก็มีตอนจบ หนังทุกเรื่องมีตอนจบ ในความอดทนและความเจ็บปวดทุกอย่างคือการบำเพ็ญบารมีและใช้หนี้กรรม เมื่อกรรมสิ้นสุดลง ในเรื่องนั้นๆ เราย่อมได้เสวยวิบากแห่งความดีที่เราได้อดทนข่มฝืนมาตลอด แต่ใจที่ยอมรับทำให้เราบารมียิ่งสูงขึ้น แม่อยากให้ทุกคนยอมรับความจริงกับทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้น และไม่พยายามฝืนลากใจตัวเอง ให้ต้องไปตามสิ่งที่ควรจะเป็น สิ่งไหนเป็นสิ่งไหนก็เป็นสิ่งนั้น ไม่อาจจะเปลี่ยนได้ ใจเราเท่านั้นแหละที่ต้องปรับตามทุกสิ่งไป หวังว่าทุกคนจะปล่อยความเจ็บปวดออกไปจากใจนะ ให้ใจตัวเองได้อิสระจากเรื่องราวรัดใจนั้นสักที แม่ขอให้กำลังใจทุกคน ผลักดันความทุกข์ตัวยึดถือนั้นให้ออกมาให้ดีที่สุด เมื่อปัญญาสว่างแล้วเราจะมองเห็นหนทางออกอย่างชัดเจนว่าเราจะไปต่อกับเรื่องนั้นอย่างไร สู้ไม่ไหวแล้ว ถอยเถอะ ถอยมาตั้งหลัก ปล่อยเถอะ ปล่อยความยึดถือ ชีวิตจะได้อิสระจากมัน